วิธีติดตั้งระบบนะครับ เราก็จะได้ไฟล์มานะครับ ตัวนี้ ได้ไฟล์มาเสร็จแล้วก็คลิกขวานะครับ เพื่อแตกไฟล์ออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ นะ พอเราเปลี่ยนชื่อปั๊บเนี่ยก็จะได้ตัวระบบอยู่ข้างในนะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Google นะ ไปโหลด XAMPP เข้า Google นะ แล้วก็ไปที่ XAMPP ให้เราเลือกดาวน์โหลด XAMPP นะ โดยใช้ XAMPP 7.4 นะ ใช้ 7.4 เป็นหลัก นะ ก็ดาวน์โหลดออกมา พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งนะ ติดตั้งให้เรียบร้อย พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ Drive C นะ เราก็เปิดโฟลเดอร์ใหม่นะ Drive C แล้วก็ XAMPP นะ XAMPP เสร็จแล้วเราก็ไปเปิด XAMPP Control นะ XAMPP Control เลือก Start 2 อันบนนะ2อันบน Start ยังไงก็ได้ให้ขึ้นเลขขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปที่ htdoc htdoc พอไปที่ htdoc เสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาไฟล์ที่เราแตกมาเนี่ยไปลากวางนะครับ ลากวางใส่ไปเลย นี่ก็จะได้ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา อันนี้ตั้งชื่อว่า project F นะ project F เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ project F เนี่ยแหละ เข้าไปที่ page นะ page แล้วก็ไปที่ include แล้วก็ connect นะ ไปดูว่าฐานข้อมูลเนี่ย ตั้งชื่อว่าฐานข้อมูลว่าอะไรนะครับ ที่โค้ด ตั้งชื่อว่า project นะ อันนี้เราก็เติมไปนะ อันนี้เติมไปว่า project F แล้วก็กด save ด้วยนะ แล้วก็ copy คราวนี้ก็ไปที่เว็บนะเบราว์เซอร์พิมพ์ 127 นะ.0.0.1 แล้วก็ที่เข้าที่ XAMPP Dashboard ไปที่ phpMyAdmin ไปติดตั้ง สร้าง Database นะ สร้าง Database ก็ไปสร้าง Database นะ แล้วก็วาง Project F เสร็จแล้วไปที่ Import Project F นะ แล้วก็ Import แล้วก็ไปที่ไฟล์ระบบ ให้เรา back กลับมานะ จะมีคำว่า Database นะ มีไฟล์ SQL อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ user pass นะ user pass ก็ลากลงมาเลย เห็นไหมก็ลงเสร็จแล้ว success กด refresh ทีหนึ่ง ก็จะเห็น table ของฐานข้อมูลทั้งหมด ตรงนี้ เสร็จแล้วเวลาเรารันงานใช่ไหมเราก็พิมพ์เลย 127.0.0.1/project f หรือว่าชื่ออะไรก็แล้วแต่เรานะที่เราตั้งไว้ นี่มันก็จะขึ้นมาเรียบร้อยละ นี่คือหน้าแรกนะ หน้าแรกก็คือคนทั่วไปสามารถ search ได้ นึกออกใช่ไหมคนทั่วไปสามารถ search ได้ ต่อมาก็เข้าสู่ระบบ นะ เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นนักศึกษานะ ก็เข้านะ ก็ user name ก็อยู่ที่ตรงนี้นะ เนี่ยมีอาจารย์นะเป็นอาจารย์ ก็เป็น user ของแอดมินทดลอง เข้ามา โอเคนะ ก็เรียบร้อยนะสำหรับระบบการติดตั้ง